ค่ะ อาบักลาเป่าแคนเลยค่ะ โครงการทั้งหลายทั้งปวงบ่สามารถสินำมาเป็นกลอนลำได้ ให้พ่อปอที่เพิ่นเขียนออกมาได้ว่า งานมื้อนี้งานหยัง คุณยายฉวีวรรณสิเอาหน่อยๆให้พี่น้องเฮาฟัง เพียงแต่ให้ม่วนบ่ม่วนก็ฟังก่อนเนาะ โอ้ย เอาเสียงลำนำเสียงแคนแทนคำเว้า เป็นสำเนาภาษาถิ่น นี่ล่ะคือมรดกของแผ่นดิน หรือเอิ้นเสียงแผ่นดิน ถิ่นอีสานพื้นบ้านมีนานเฮิน เอิ้นว่าลำ มีนานเนิ่น เอิ้นว่าลำ เวนา โอ้ยเด้อ โอ้ย เฮ้ยเด้อ อันนี้ขอสำบายกับทุกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ศิลปินทั้งหมดในนามคณะวง ศิลปินผู้ไทย งานตุ้มโฮมฮุ่งเฮืองหมอลำเมืองกาฬสินธุ์ ถิ่นน้ำดำโนแถวนี้ ดิฉันหมอลำฉวีวรรณดีใจร่วมห่วมในงานกับทุกท่าน งานแสดงให้ญาติพี่น้องได้มาร่วมห่วมกัน เห็นศิลปะพื้นบ้านตั้งแต่เก่านมนาน ศิลปินผู้ที่มีอายุยืนนาน เกือบว่าถึงมาถึงร้อย จักว่าหลายหรือน้อยศิลปินที่ยืนอยู่ รวมเป็นพวกเป็นหมู่ สิถึงพันบ่พี่น้อง สิถึงพันบ่พี่น้อง ขอให้จ้องแล้วนับเอา ฉันผู้ลำผู้เว้าเฒ่ากว่าหมู่บนเวที ชื่อหมอลำฉวีวรรณ ดำเนิน เกิดแต่ดนไว้นานแล้ว อย่าลืมเด้อ อย่าลืมแถวพงเสื้อตระกูลเฮาตั้งแต่เก่า มรดกตั้งแต่เข้ากกเหง้าพ่อแม่เฮา อย่าได้ไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าได้ลักเอาเสื้อไปย้องผู้อื่นดี ศิลปินที่นี่เอิ้นว่าลำผู้ไทย หรือทำนองกาฬสินธุ์ ถิ่นน้ำดำเอ้ยอยู่ตรงเฮ้ยนี่ ขอยินดีกับมวลท่านชาวพี่น้องอยู่ในงานบ้านหัวงัวท่านตำบลหัวงัว อำเภอยางตลาด เฮาฉลาดยิ่งลำได้มาพอจะพบกันเพราะฉะนั้นเอิ้นว่าชีวิตศิลปินทั้งหมดร่วมงานในวันนี้ดีใจหลายได้มาร่วมได้ทำบุญร่วมพี่น้องทุกท่านเอิ้นว่างานการกุศล เงินทุกบาททุกสตางค์แบ่งปันให้มองนั้น ยกไปให้มองนี้สิดูแลลูกเต่าคันดูแล ผู้เพิ่นเจ็บป่วยไข้ศิลปินใหญ่น้อยอาศัยเจ้า นั่นเพิงบุญ ขอบพระคุณเด้อลูกหลาวผู้ยิ่งใหญ่ใจสูง น้ำใจมุ่ง ทั้งหมดเบิ่งแย่งบ่ลืม ได้การทำดีขอกุศลจงนำให้ปกป้องตุ้มทุกเมื่อแม่นไปเหนือและไต่ภัยพิบัติกะจากไก่ กะจากไก่ภัยนั่นจงหายสุขอยู่ในโลกนี้เป็นของผู้ที่ทำบุญสร้างกุศลหนทานวานป่วยในวันนี้เพิ่นจังมาโลกากวางจักรวาลพื้นแผ่นแดนสมุทรใหญ่กว้างขวางกันพระสุเมนเป็นเวิ้งว่างจางปางสุดประมาณจักรวาลเวหาห่างดินแดนฟ้าที่ว่าราตรีขันขึ้นวันสลับคู่สุริยันจันเจิดจ้า ดารารุ่งโจโคกันมนุษย์เท่าทุกชาติชั้นเกิดในโลกโลกาชื่อว่าคนจิตใจสูงกว่าทุกอันนอทั้ง กาย เกิดแก่เจ็บตายนั้นอันนี้จังมันบ่เที่ยงเฮาสิหลบหลีกเลี่ยงไปใดกะบ่มีดีกับสัวเท่านั้นเป็นสิ่งอมตะเฮาสิละสังขารก็อยู่ยงคงที่บ่มีพังเพมาสูญหายได้เป่าตาบโตเท่าดินฟ้ามุนทลายทายทอดไว้บอกเราเป็นประวัติสัจจังเวอมตะวาจาบ่ตายมาลายสิ้นนี่คือสินสมบัติสร้างมรดกตกทอดไปหอดลูกและเต่าตากุลเงากลุ่มหมอลำขอฝากน้ำลูกเต้าให้เบิงคักคัก งานแสดงศิลปินให้ดูแล ให้ลำแยงอย่าป่าทิม เจ็บเป็นได้ไข่เป็นหยังกะตามสารักษาผู้เป็นพ่อรักษาผู้เป็นแม่เบิ่งศิลปินให้ได้จนไปเขา กันทุกคน วีเอ๋ยขอกุศลส่วนนี้จงนำซอยสู้สัตว์ให้ประจักษ์กับสายตาหมู่คนเอ๋ยดอชาวบ้านศิลปินย่อคำตาลสาธุการทุกทาน ย่อมือขึ้นใส่หัวขอกุศลจงซอยปองปองเจ้าเจ้าสู่ยามสิสิ่งไหนก็ได้สมดังใจหมายปรารถนาแนวใดให้ดังใจน้องไม้แม่งแรงหรือเศร้าเป็นเงาหมุนตุ่มทุกเมื่อ พี่น้องเอ๋ยมาจากใต้มาจากเหนือ มาจากใสแม่นอยู่ไกลและอยู่ไกลขอใช้โยโนโหกองกำลังใจให้โลกแก้วได้ฟังแล้วได้ฟังแล้ว ให้ซึ้งใจ ได้ฟัง แล้วให้ซึ้งใจ ใส่ งามงาม โอ้ยเด้อโอ้ โอ้โอ้โอ้ยเด้อ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ยเด้อ ขอบคุณมากค่ะ